ลมหนาวในยามค่ำคืนของเดือนธันวาคม กลิ่นดินแห้งผสมกับกลิ่นดอกไม้ป่าลอยมาตามลม ผมเป็นช่างภาพอิสระวัย สี่สิบห้า กำลังยืนมองไปรอบๆบ้านไม้สักเก่าแก่ที่ผมเพิ่งจะซื้อมาเป็นเรือนหอหลังเกษียณจากงานในกรุงเทพ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆ โดดเดี่ยวจากหมู่บ้านพอสมควร รายล้อมด้วยป่าละเมาะและลำธารเล็กๆ ที่ไหลรินตลอดปี สิ่งที่ทำให้ผมหลงไหลบ้านหลังนี้เป็นพิเศษ คือห้องเก็บของขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังตัวบ้าน มันเป็นห้องที่สร้างแยกออกมาจากตัวบ้านหลัก มีขนาดกว้างขวางและดูเก่าแก่มาก ผนังไม้บางส่วนผุพังจนเห็นโครงสร้างด้านใน แต่ผมกลับรู้สึกท้าทายที่จะฟื้นฟูมันขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้เป็นห้องมืดสำหรับล้างฟิล์มและอัดภาพ ช่วงแรกๆ ผมมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่นี่มาก ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปการสำรวจบ้านและป่ารอบๆ ถ่ายภาพทิวทัศน์ที่สวยงาม และวางแผนการปรับปรุงห้องเก็บของ แต่แล้วความผิดปกติก็เริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อย มันเริ่มจากกลิ่นเหม็นไหม้ที่โชยมาจากห้องเก็บของในตอนกลางคืน กลิ่นนั้นคล้ายกลิ่นธูปไหม้ผสมกับอะไรบางอย่างที่ผมไม่คุ้นเคย กลิ่นนั้นจะมามาหายหายและมักจะรุนแรงขึ้นในคืนเดือนมืด ต่อมาก็เป็นเสียงครับ ผมเริ่มได้ยินเสียงคล้ายคนกำลังเดินวนไปมาในภายในห้องเก็บของในตอนกลางดึก เสียงนั้นดังแผ่วเบาแต่สม่ำเสมอ เหมือนใครบางคนกำลังเดินสำรวจไปทั่วห้อง ผมแอบเปิดประตูห้องนอนออกไปมองหลายครั้ง แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิดและเงาของต้นไม้ที่ไหวระริก คืนหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมมาก มันไม่ใช่แค่เสียงเดิน แต่เป็นเสียงเหมือนคนกำลังพูดพรึมพำกับตัวเอง เสียงนั้นฟังดูแหบแห้งและยากที่จะจับใจความ ผมลุกพรวดขึ้นจากเตียง หัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว ผมพยายามปลอบใจตัวเองว่าหูฝาดไปเอง แต่เสียงนั้นมันสมจริงเกินกว่าที่จะเป็นแค่จินตนาการ เมื่อคืนก่อนเหตุการณ์ถึงจุดสูงสุด ผมนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว ในคืนนั้นผมได้ยินเสียงพรึมพำที่ดังขึ้น พร้อมกับเสียงของตกกระทบพื้นดังมาจากห้องเก็บของ เสียงนั้นฟังดูเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกโยนลงมาอย่างแรง ผมตัดสินใจที่จะต้องออกไปดูให้รู้แล้วรู้รอด ผมคว้าไฟฉายและไม้กวาดที่วางอยู่ข้างประตู เปิดประตูบ้านออกไปช้าๆ ก้าวเดินอย่างระมัดระวังไปที่ห้องเก็บของ แสงจันทร์ที่ส่องหลอดผ่านกิ่งไม้เข้ามาทำให้ห้องเก็บของดูมืดมิดและลึกลับยิ่งขึ้น ผมหยุดยืนอยู่หน้าประตูห้องเก็บของ ส่องไฟฉายเข้าไปข้างใน สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมแทบหยุดหายใจ ผมเห็นเงาร่างตะคุ่มคุ่มของชายแก่คนหนึ่งกำลังยืนอยู่กลางห้องเก็บของ แสงไฟฉายของผมดูเหมือนจะทะลุผ่านร่างนั้นไปอย่างง่ายดาย เขากำลังยืนหันหลังให้ผมและเหมือนกำลังพูดพรึมพำกับตัวเอง ผมยืนตัวแข็งทื่ออยู่กับที่ไม่กล้าขยับตัวแม้แต่น้อย เงาร่างนั้นยืนนิ่งอยู่พักใหญ่ก่อนจะค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ มองมาทางผม ผมเห็นดวงตาคู่หนึ่งที่แดงก่ำและเต็มด้วยความเครียดแค้น มันเป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและเสียใจ ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่าง ทันใดนั้นเอง เงาร่างนั้นก็ค่อยๆชี้มือมาที่มุมหนึ่งของห้องเก็บของ แล้วก็ค่อยๆจางหายไปในความมืดมิดของห้อง ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง ผมรีบหันหลังกลับวิ่งเข้าบ้านด้วยความเร็วสุดชีวิต ล็อกประตูหน้าต่างทุกบานอย่างแน่นหนา ผมนั่งหอบหายใจอยู่บนเตียงจนรุ่งเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น ผมตัดสินใจที่จะต้องหาคำตอบ ผมออกไปหาลุงแดง ชายชราผู้เป็นที่เคารพนับถือและอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้มาตั้งแต่เกิด เมื่อผมเล่าเรื่องราวที่เจอให้ฟัง ลุงแดงก็ถอนหายใจยาวๆ แล้วเล่าเรื่องราวที่ชวนขนลุกให้ผมฟัง อ๋อ บ้านหลังนั้นหรือครับคุณนพดล เมื่อหลายสิบปีก่อน มันเป็นของตาบุญ แกเป็นคนขี้โมโห ดื่มเหล้าหนัก แล้วก็ชอบทำร้ายลูกเมีย วันหนึ่ง ลูกสาวแกทนไม่ไหว ก็เลยหนีออกจากบ้านไป ตาบุญโกรธมาก แกก็เลยขังตัวเองอยู่ในห้องเก็บของแห่งนั้นล่ะครับ แล้วก็เก็บสะสมของเก่าๆที่ไม่มีใครเอาไว้เต็มห้อง ไม่ยอมให้ใครแตะต้อง สุดท้ายแกก็เสียชีวิตลงในห้องเก็บของนั่นแหละ เพราะพิษสุราเรื้อรัง ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของแกยังคงวนเวียนอยู่ในห้องเก็บของ เพราะแกหวงของของแกมาก แล้วก็ยังคงโกรธที่ลูกสาวหนีไป ผมรู้สึกสลดใจและเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ผมตัดสินใจที่จะไม่ทิ้งบ้านหลังนี้ไป ผมคิดว่าในเมื่อผมได้เห็นเขาแล้ว ผมก็ควรจะทำอะไรบางอย่างเพื่อปลดปล่อยเขา ผมได้ปรึกษาพระสงฆ์ที่วัดใกล้บ้าน และทำพิธีสวดบังสกุลและกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับตาบุญอย่างเต็มที่ และยังได้ทำความสะอาดห้องเก็บของแห่งนั้นจนหมดจด นำของเก่าที่ไม่จำเป็นออกไป และปรับปรุงให้เป็นห้องมืดสำหรับล้างฟิล์มตามที่ตั้งใจไว้ และยังได้นำรูปปั้นพระพุทธรูปเล็กๆ ไปตั้งไว้ในห้องนั้นด้วย เพื่อให้เกิดความสงบ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่เคยได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเห็นเงาร่างประหลาดอีกเลย ความสงบสุขกลับคืนมาสู่บ้านของผมอย่างแท้จริง ผมยังคงอาศัยอยู่ที่นี่ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับการทำงานศิลปะ และบางครั้งในยามค่ำคืน เมื่อผมอยู่ในห้องมืดเพื่อล้างฟิล์ม ผมก็ยังคงสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกเล็กน้อย แต่คราวนี้มันเป็นความเย็นที่ให้ความรู้สึกสงบสุข ราวกับว่าตาบุญได้รับความสงบแล้ว และยินดีที่ให้ผมใช้ห้องเก็บของแห่งนี้ต่อไป